ณวันนั้นวันวันที่เลี้ยงผ้าป่าศิษย์เก่านะครับสิบ สิบสี่เมษายนครูหนึ่งได้ทำนายดวงชะตาไว้ว่า ว่าจะมาสักการะต้นสักตัวนี้เพื่อขอ ขอโชคนะครับ ขอโชคให้เพื่อนเพื่อน ขอโชคให้เพื่อนๆแต่ว่าครูหนึ่งเตรียมดอกไม้ไว้แล้ว แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้มาสักการะครูหนึ่งก็เลยว่าเกิดอาเพศแน่นอนจะมีคน จะมีคนตีกันเกิดเรื่องทะเลาะกันแน่นอน มีการชกต่อย แต่ว่าไม่ใช่วัยรุ่นจะเป็น อ่า จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เป็นเป็นอ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นร่มโพล่มไทรของบ้านนั่นแหละ แต่ทีนี้ก็เลย ก็เลยเฉยก็นึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มาณวันนี้เขาตีกันจริง ๆ ก็เลยก็เลยดลจิตดลใจว่าวันนี้ต้นนี้นะครับ ต้นไม้มะค่าหรือว่ามะกะแต้บ้านภาษาภูไทยพูดก็คงจะให้หัวโดย ตอนนี้คุณหนึ่งมีอยู่สองก็คงไม่ได้จุดสักการะวันนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ไม่ได้ขออนุญาตด้วย อ่า จากไป ขอเสี่ยงโชคที่บ้านนะครับ มีอยู่สองมีอยู่สองจุดนำโชคจะเอาแค่อันหนึ่ง นะ ถ้าหากว่าเป็นไปตามนิมิตเป็นไปตามจิตสัมผัสของครูหนึ่ง ก็คงจะให้โชคตัวนี้สามตัว